รูปร่างแกหน้าตาแกมันไม่น่าที่จะมาเป็นโจร
ผมไม่กล้าเรียนสูงสูงพี่
เฮ้ยเพราะอะไรวะเสือกบ
ผมกลัวความสูง
ที่หลังแกอย่าเรียกฉันว่าพี่แต่แกก็คือน้องฉันคนหนึ่ง
ใช่พี่
แต่ต่อไปนี้แกคือเพื่อนฉัน
พี่โถไม่ได้
เพื่อน เพื่อน
พูดเองนะ น้องเพื่อน และแล้ววันนี้ก็มาถึง
จ้ะ
เธอลืมฉันให้ได้นะ รักเธอมากหลงเธอมากยิ่งกว่าใคร เธอจากไปยังอาวรณ์ มีโหยหารักนะจ๊ะเมียจ้าเมียจ๋า มีความสุขแล้วกันนะพี่ ไม่น่า
ใจเย็นๆนี่โถเอ้ย
มันคืออะไรเนี่ย
ไม่มีมันก็แหมเราก็ฟิวฟิวไปแล้ว ผมคนมีของพี่
อะไรนะ
คนมีของ
ใช่หน้าตางบอกอยู่แล้ว